สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มารีวิวร้านอาหารนะคะร้านที่เรามาวันนี้ก็คือร้านกอเอ๋ยกอกาแฟนะคะจะอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามพลาซ่าปิ่นเกล้านะคะเดินเข้ามาในซอยสมเด็จพระปิ่นเกล้าที่สิบเก้านะคะร้านจะอยู่ไม่ลึกค่ะเดินเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรก็จะถึงแล้วนะคะ โดยเอกลักษณ์ของร้านนี้นะคะคือจะเป็น เมนูอาหารนะคะที่มีขนาดใหญ่กว่าปกตินะคะ นี่นะคะคือเมนูของเขานะคะที่ซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่าปกตินะคะของร้านทั่วไปนะคะ นี่นะคะเป็นเมนูที่เราสั่งนะคะเป็นข้าวคอหมูย่างที่พร้อมด้วยน้ำจิ้มแจ่วและซุปมิโซะนะคะมาดูหน้าตากันดีกว่าค่ะ เซตนี้นะคะแค่เพียงเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะก็จะมีเป็นพวกของเก่านะคะที่ ที่เก็บไว้นะคะคือไว้ตกแต่งนะคะที่ร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนังสือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับขายด้วยแล้วก็สำหรับให้นั่งอ่านนะคะ